สวัสดีค่ะ ผู้ปกครองและเด็กๆที่น่ารักทุกคนค่ะ พบกับกิจกรรมที่ตอบสนองนโยบายและจุดเน้นของสถานศึกษาโรงเรียนวัดตาลเดี่ยว ในกลุ่มสาระวิชาภาษาไทยสำหรับเด็กปฐมวัย อ่านพยัญชนะชุดที่ 1 อ่านกอไก่ถึงซอโซ่ค่ะ กิจกรรมนี้จะเน้นการอ่านออกเสียงพยัญชนะไทยให้ถูกต้อง เด็กๆสามารถฝึกหัดอ่านตามคุณครูได้เลยนะคะ กอไก่ กอ อ่านว่ากอ ขอไข่ ขอ อ่านว่าขอ ขอขวด ขอ อ่านว่าขอ คอควาย คอ อ่านว่าคอ คอคน คอ อ่านว่าคอ คอระฆัง คอ อ่านว่าคอ งองู งอ อ่านว่างอ จอจาน จอ อ่านว่าจอ ฉอชิง ฉอ อ่านว่าฉอ ชอช้าง ชอ อ่านว่าชอ ซอโซ่ ซอ อ่านว่าซอ จบไปแล้วนะคะสำหรับการอ่านออกเสียงพยัญชนะไทยชุดที่ 1 กอไก่ถึงซอโซ่ค่ะ พบกันใหม่ในชุดที่ 2 นะคะ ต่อจากซอโซ่จะเป็นอะไร อย่าลืมติดตามอ่านพยัญชนะไทย 44 ตัว สำหรับวันนี้คุณครูกาญจนา ขอจบการนำเสนอการอ่านพยัญชนะไทยแต่เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ